สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดที่เชิงสะพานพระรามแปดเขตบางพลัดเพื่อทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานทรงอุทิศถวาย ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทั้งสองข้างทางประชาชนต่างมารอเฝ้าทูลองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อถวายความจงรักภักดีกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงได้ทอดพระเนตรนิทรรศการพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่โถงชั้นล่างของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี พระนามอนันทมหิดลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน พระองค์เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการล้วนทรงคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สิริรวมพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษาอยู่ในสิริราชสมบัตินาน สิบสอง ปี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมพระบรมรูปที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ทรงถวายพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะแล้วเสด็จเข้าพระพลาพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์นี้กรุงเทพมหานครสร้างขึ้นถวายเป็นราชสักการะมีขนาดสามเท่าของพระองค์จริงพระอิริยาบถทรงยืนประดิษฐานบนแท่นที่ความสูงระดับเดียวกันกับราวสะพานพระรามแปดเพื่อให้ยิ่งใหญ่สง่างามสมพระเกียรติเป็นส่วนประกอบหนึ่งของสะพานพระรามแปดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่มีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานครก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีเพิ่มอีกหนึ่งแห่งเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรบนสะพานกรุงธนบุรีและสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและเป็นจุดเชื่อมต่อโครงการพระราชดำริตามแนวจตุรทิศพระราชทานนามว่าสะพานพระรามแปดเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่แปด นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้ก่อสร้างสวนเฉลิมพระเกียรติขึ้นในพื้นที่เชิงสะพานพระรามแปดริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีเพื่อถวายเป็นราชสักการะและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลและเพื่อให้ประชาชนมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสวนหลวงพระรามแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและของส่วนพระองค์ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่แปดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นั้นซึ่งคณะแพทยศาสตร์ได้จัดงานวันอานันทมหิดลขึ้นทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ผลิตแพทย์ช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย
สมาคม แพทย์หญิงคุณหญิงกอบจิตวิภาพยอมอุปนายกสมาคม กิติยูน และในลำดับ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปวัดสุทัศน์เทพวรารามทรงจุดธูปเทียนบูชาพระศรีศากยมุนีพระประธานประจำพระวิหารหลวง ที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีสักยมุนีนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลวันที่ เก้า มิถุนายนของทุกปี ในการนี้ทรงเป็นประธานถวายผ้าป่ามูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อเป็นทุนสำหรับบูรณปฏิสังขรณ์วัดและส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ไวยาวัจกรเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานดอกผลจากเงินทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อบูรณะพระอารามและใช้ในกิจกรรมอื่นๆของวัด กับพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์มูลนิธินี้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ถึงสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชและเพื่อเป็นทุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดรวมทั้งส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบรมอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและพระบรมอัฐิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ